สวัสดีค่ะ ស្រុកក្រៅภาษาเขมรถิ่นไทยอีสานใต้มาแล้วค่ะ วันนี้มาตามคำเรียกร้องของผู้ชมนะคะว่าขอเป็นบทสนทนาได้ไหมครับ อยากเรียนรู้บทสนทนาในชีวิตประจำวันทั่วไป วันนี้ก็จัดให้เลยนะคะ เริ่มต้นจากประโยคสนทนาง่ายๆ ในชีวิตประจำวันที่ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนคนก็มักจะพูดประโยคนี้กันนะคะ ก็คือคำทักทายทั่วไป อย่างเช่นจะถามว่า วันนี้ อยู่บ้านไหม เธอ วันนี้โทรสมมติว่าโทรไปหาเพื่อนนะ วันนี้อยู่บ้านไหม ไงแน่โนปะเตี้ยน่ะ ไงแน่โนปะเตี้ยน่ะ วันนี้อยู่บ้านไหม ไงแน่โนปะเตี้ยน่ะ ไงแน่แปลว่าวันนี้โนปะเตี้ยน่ะ อยู่บ้านไหม เพื่อนก็จะตอบว่าอยู่ มีอะไร เขาก็จะพูดภาษาเขมร ถ้าพูดภาษาเขมรเขาจะพูดว่า อยู่จะพูดว่า នៅ មានអុយ នៅ เฮ้ย อยู่อะ มีอะไร อยู่แหละ มีอะไร នៅ แปลว่าอยู่นะคะ មានអុយ មានអុយ แปลว่ามีอะไร นองเนือมเตาทิว นองเนือมเตาทิว จะพาไปเที่ยว จะพาไปเที่ยว เนือมแปลว่าพานะคะ เนือมคเนียเตาทิว พากันไปเที่ยว เตาทิวอีนา เตาทิวอีนา ไปเที่ยวที่ไหน เตาทิวไปเที่ยวอีนา แปลว่าที่ไหน เตาทิวอีนา ไปเที่ยวที่ไหน เตาทิว เตาทิวสรอ ไปเที่ยวบ้านอะไรดี <laughs> ไปเที่ยวไหนดี เตาทิวโรบินสันแล้วกัน ไปเที่ยวโรบินสันนะคะ เตาทิวโรบินสัน จองตะมือนัง จองตะมือนัง ไปเที่ยวโรบินสันกันเถอะ อยากไปดูหนัง เตาทิวโรบินสัน โรบินสัน สังเกตไหมว่าชื่อพอเป็นภาษาไทยจะออกเสียงหนักๆใช่ไหมคะ เน้นๆ แต่ว่าเวลาเราเอามาพูดในภาษาเขมรถิ่นไทยอีสานใต้นะคะ เราก็จะตัดวรรณยุกต์ออกหมด อย่างโรบินสัน เราก็ออกเสียงโรบินสัน โรบินสัน ก็คือเวลาเราพูดทับศัพท์สระพยัญชนะวรรณยุกต์อะไรต่างๆ ก็จะหายไปนะคะ ก็จะเป็นเสียงราบเรียบไปเลยนะคะ เตาทิวโรบินสัน เตาทิวโรบินสัน ไปเที่ยวโรบินสัน จองโตมือนัง จองโตมือนัง อยากไปดูหนัง เห็นไหมคะ หนังก็จะออกเสียงเป็นนาง นาง จองโตมือ อยากไปดู จองโตมือ มือแปลว่าดูนะคะ โตมือนัง โตมือนัง อยากไปดูหนัง โตมือนังรึงโอย ไปดูหนังเรื่องอะไร โตมือนังรึงโอย ไปดูหนังเรื่องอะไร เรื่องแปลว่าเรื่องนะคะ โอยก็เป็นประโยคคำถามค่ะ อะไร เรื่องโอย เรื่องอะไร จองโตมือบุพเพสันนิวาส2 อยากไปดูบุพเพสันนิวาส2 จองมือพี่โป๊บจองมือพี่โป๊บ จองมือบองโป๊บจองมือบองโป๊บ จากพี่โป๊บก็เป็นบองโป๊บบองแปลว่าพี่นะคะโป๊บโป๊บก็เป็นโป๊บ บองเบลลาบองเบลลาพี่เบลล่านะคะเห็นไหมคะก็นี่จะเป็นสัญลักษณ์เอกลักษณ์นิดนึงนะคะของภาษาเขมรถิ่นไทยอีสานใต้ก็ถ้าเป็นคำพูด อะไรพอเราแปลงมาพูดทับศัพท์ในภาษาเขมรเราเสียงก็จะแบบนะคะก็จะเป็นเสียงเรื่อยๆเอื่อยๆนะคะไม่มีเน้นหนักเน้นเบาอะไรเท่าไหร่นะคะ ไปดูรอบไหนล่ะ เตามือรอบนาเตามือรอบนาไปดูรอบไหนล่ะ เตามือรอบนา เตามือตอนทงไงเจี้ยน่ะ ไปดูตอนเที่ยงดีไหม ตอนทงไงตอนทงไงแปลว่าตอนเที่ยงนะคะทงไงเนี่ยจริงๆแล้วคือหมายถึงพระอาทิตย์นะคะแต่ถ้าพูดก็คือตอนทงไงก็ถ้าพูดถึงเวลาก็คือตอนเที่ยงนะคะตอนเที่ยงเตามือตอนทงไงเตาหบบายอีโรบินสันพอง ไปดูตอนเที่ยงจะได้ไปทานข้าวที่โรบินสันด้วย ถ้าเคยเรียนรู้เรื่องภาษาเขมรถิ่นไทยนะคะโฮบบายโฮบบายก็จะเป็นคำสุภาพแปลว่าทานข้าวโฮบบายใช้พูดกับ ได้กับคนทุกวัยไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่เป็นคำที่สุภาพใช้แล้วปลอดภัยแน่นอนคุณจะกลายเป็นคนสุภาพไปเลยจ้าแต่ว่าถ้าพูดว่าซีบายซีบายซีแปลว่ากินนะคะซีบายกินข้าวซีบายจะใช้พูดกับคนที่เราสนิทนะคะแล้วก็เป็นเพื่อนหรือคนอายุน้อยกว่านะคะพูดว่าซีบายได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นภาษาเขมรกัมพูชาซีจะเป็นคำที่ไม่สุภาพนะคะฉะนั้นแนะนำว่าให้จำคำนี้ไปก็ได้เลยค่ะโฮบบายโฮบบายโฮบบายทานข้าวโฮบแปลว่าทานบายแปลว่าข้าว อาจจะไปดูหนังที่โรบินสันรอบเที่ยงเพราะจะได้ไปกินข้าวที่นั่นด้วยเลยนะคะกินข้าวเที่ยงที่นั่นเลย โอเค จอก็เคยคเนียอีโรบินสันเด้อ จออย่างนั้นจอจอ แปลว่าอย่างนั้นอย่างนั้นนะคะเคยคเนียเห็นเจอกันนะคะไปเจอกันที่โรบินสันนะ จอก็ต้องเคยคเนียอีโรบินสันเด้อถ้าอย่างนั้นก็ไปเจอกันที่โรบินสันนะ โมลืนลืนเด้อ มาเร็วๆนะ มาเร็วๆนะโมลืนลืนเตาเมื่อกี้เตาแปลว่าไป โมแปลว่ามาเตานาไปไหน โมปีนามาจากไหนโมลืนลืนมาเร็วๆ ยูเล แถมไปเลยในเมื่อแบบเน้นว่ามาเร็วๆ แล้วก็จะสอนคำว่าช้าไปเลยนะคะ ช้าจะพูดว่ายูร ยูร ยูร ภาษาเขมรถิ่นไทยนะคะ รอเรือเราต้องชัดเจนนะคะ ยูร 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 แปลว่า ช้า กะไมโมยูรเด้อ กะไมยูรเด้อ อย่าช้านะ อย่าช้านะ យើងឃ្លានបាយ យើងឃ្លានបាយ เราหิวข้าว เราหิวข้าวนะคะ ឃ្លានបាយ ឃ្លានแปลว่าหิว ស្រេកแปลว่ากระหาย ឃ្លានបាយคือหิวอยากกินอาหารอะไรสักอย่าง แต่ถ้าស្រេก ស្រេកទឹក ស្រេកទឹក ស្រេកแปลว่ากระหายอยากดื่มน้ำนะคะ ตึกแปลว่าน้ำ วันนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อนนะคะ ไหนมาทบทวนกันนิดนึงนะคะว่าได้คำศัพท์อะไรบ้าง โทรไปก่อน โทรไปหาเพื่อนก่อน ฮัลโหล อยู่บ้านไหม នៅផ្ទះណា อยู่บ้านไหม នៅផ្ទះណា នៅផ្ទះ อยู่บ้านนะคะ នៅ មានអុយ อยู่ มีอะไร នឹងនឹមទៅធាវ จะพาไปเที่ยว จะพาไปเที่ยว នឹងនឹមទៅធាវ ទៅធាវអ៊ីណា ไปเที่ยวที่ไหน ទៅធាវអ៊ីណា ไปเที่ยวที่ไหน នឹងនឹមទៅមើលណាំង នឹងនឹមទៅមើលណាំង จะพาไปดูหนัง នឹងនឹមទៅโรบินสัน នឹងនឹមទៅโรบินสัน จะพาไปโรบินสัน ចង់មើលណាំង ចង់មើលណាំង อยากดูหนัง หนังរឿងអុយ หนังរឿងអុយ หนังเรื่องอะไร រឿងบุพเพสันนิวาส 2 เรื่องบุพเพสันนิวาส 2 อยากไปดูพี่โป๊ป ចង់ទៅមើលបងโป๊ป อยากไปดูพี่เบลล่า ចង់ទៅមើលបងเบลล่า หรือบางคนก็อาจจะตัดสระไปเลยนะคะ ចង់ទៅមើលបងเบลลา ประมาณนี้นะคะ មកលឿនលឿន មកលឿនលឿន มาเร็วๆ កុំយូរ อย่าช้านะ យើងឃ្លានបាយ យើងឃ្លានបាយ เราหิวข้าว យើងเนี่ยก็คือเรานะคะ หิวข้าว โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าสนใจจะเรียนภาษาเขมรถิ่นไทยอีสานใต้กับสถานการณ์อะไร แจ้งมาได้เลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็สนใจเรียนรู้ภาษาเขมรถิ่นไทยบ้านเรานะคะ ฝึกไว้จะได้ไปคุยกับเพื่อนๆ นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า